สวัสดีครับท่านผู้ชมครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเล่าเรื่อยเปื่อยของเราอีกครั้งนะครับวันนี้เราจะมาคุยเรื่องของสายลับพอพูดถึงสายลับเนี่ยทุกคนคงนึกภาพแบบเจมส์บอนด์ใช่ไหมครับใส่สูทหรูขับรถปอร์เช่สุดแพงจิบมาร์ตินี่เขย่าไม่คนดูดีมีชาติตระกูลไปหมดแต่สายลับที่เราจะมาเล่าวันนี้คือคล้ายๆกันนะครับแต่เป็นสายลับเวอร์ชันเมาหัวลาน้ำเป็นคอมมิวนิสต์และใช้ชีวิตแบบโคตรจะวายป่วงนี่คือริชาร์ด ซอร์เกชายที่ได้รับฉายาว่าสายลับที่สมบูรณ์แบบแต่ชีวิตส่วนตัวนี่บอกเลยไม่สมบูรณ์แบบเลยสักนิดนะครับวันนี้เราจะมาดูกันว่าสายลับคนนี้มีดีอะไรทำไมข่าวกรองแค่ชิ้นเดียวของเขาถึงเปลี่ยนเกมสงครามโลกครั้งที่2ไปตลอดกาลเตรียมตัวให้พร้อมนะครับเพราะเรื่องราวของเขามันกว่าหนังสายลับที่คุณเคยดูมันแน่นอนมาเริ่มจากประวัติของพี่แกก่อนเลยนะครับริชาร์ด ซอร์เกเกิดเมื่อคริสตศักราช 1895 ที่เมืองบากูซึ่งในตอนนั้นเป็นส่วนหนึ่งของจักรวรรดิรัสเซียปัจจุบันคือเมืองหลวงของอาเซอร์ไบจานพ่อเป็นวิศวกรชาวเยอรมันส่วนแม่เป็นชาวรัสเซียแท้ๆเห็นไหมล่ะครับแค่จุดเริ่มต้นก็ลูกครึ่งสุดเฟี้ยวแล้วล่ะครับชีวิตวัยหนุ่มของซอเกไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบอะไรมากมายเลยนะครับเขาเข้าร่วมสงครามโลกครั้งที่1ในนามของกองทัพเยอรมนีโดนยิงเข้าไป3นัดเจ็บหนักเกือบเดี้ยงแต่ก็รอดมาได้แถมยังมีเหรียญกล้าหาญอีกต่างหากแต่สิ่งที่เขาได้กลับมาไม่ใช่แค่เหรียญนะครับและหลังจากนั้นนะครับเขาก็เข้าร่วมพรรคคอมมิวนิสต์เยอรมัน KPD และด้วยความที่โปรไฟล์ดีพูดจาได้หลายภาษาแถมหน้าตาดีมีเสน่ห์เหมือนผมนี่เองเอาไม่ใช่เขาก็เลยถูกทาบทามโดยหน่วยข่าวกรองทหารของโซเวียตหรือ GRU ให้มาเป็นสายลับเต็มตัวสตาลินคงเห็นแววว่าคนนี้แหละของจริงนะครับภารกิจแรกของซอเกคือการสร้างตัวตนใหม่ในญี่ปุ่นเขาถูกส่งไปโตเกียวในฐานะนักข่าวหนังสือพิมพ์เยอรมันชื่อดังฟังเฟอร์เทอร์ไซตุงและเพื่อให้เนียนยิ่งขึ้นเขาก็ยังสมัครเป็นสมาชิกพรรคนาซีอีกด้วยคิดดูสิครับเป็นคอมมิวนิสต์ที่ต้องแกล้งเป็นนาซีสับสนตัวเองไหมล่ะครับพี่เหมือนรักแมวแต่ต้องทำงานในฟาร์มสุนัขนั่นแหละด้วยเสน่ห์เฉพาะตัวของเขาและอาจจะรวมถึงความขี้เมานิดๆซอเกสามารถตีซี้กับบุคคลสำคัญมากมายโดยเฉพาะออยเกนออตเอกอัครราชทูตเยอรมนีประจำญี่ปุ่นนั่นเองออตถึงกับไว้ใจซอเกมากจนให้เป็นเพื่อนสนิทและที่ปรึกษาคนสำคัญเลยทีเดียวออตคงคิดว่าได้เพื่อนนักข่าวสายปาร์ตี้มาเพิ่มแต่หารู้ไหมว่านั่นคือสายลับโซเวียตที่กำลังล้วงตับของเขาอยู่ทุกวันแถมพี่ซอเกแกก็ไม่ได้ล้วงแค่ข้อมูลนะครับมีข่าวลือว่าแกยังไปล้วงหัวใจของภรรยาทูตอีกด้วยโอ้โหสายลับอะไรจะครบเครื่องขนาดนี้ซอเกสร้างเครือข่ายสายลับของตัวเองขึ้นมาในญี่ปุ่นซึ่งเป็นที่รู้จักในนามซอเกลิงเครือข่ายนี้ประกอบด้วยคนเก่งๆหลายคนเช่นฮูทัสมิโอซากิ นักข่าวและที่ปรึกษาของนายกรัฐมนตรีญี่ปุ่นทำให้เขาสามารถเข้าถึงข้อมูลลับสุดยอดได้โดยตรงจากฝั่งเยอรมนีและญี่ปุ่นและทีนี้ก็มาถึงช่วงพีคที่สุดของเรื่องราวของซอเกแล้วนะครับซอเกส่งข่าวกรองสำคัญให้กับสตาลินหลายครั้งแต่มีอยู่2ชิ้นที่โดดเด่นเป็นพิเศษนะครับซอเกส่งข่าวเตือนสตาลินแม่นยำเป๊ะๆว่าฮิตเลอร์จะบุกสหภาพโซเวียตในวันที่ 22 มิถุนายนปีค.ศ. 1941 ในปฏิบัติการที่มีชื่อว่า Operation Barbarossa หรือปฏิบัติการบาบารอสซาแต่สตาลินกลับเมินเฉยคิดว่าเป็นข่าวปลอมหรือแผนลวงของศัตรู สตาลินคงแบบเหรอจริงดิ เดี๋ยวจะคอยดู แล้วก็บูม นาซีมาเต็มนะครับ กองทัพเยอรมนีบุกโซเวียตอย่างรวดเร็ว โซเวียตเสียหายหนักมาก เพราะสตาลินไม่เชื่อคำเตือนของซอเกนั่นเอง สถานการณ์ของสหภาพโซเวียตในตอนนั้นคือวิกฤตหนักมากนะครับ กองทัพนาซีกำลังรุกคืบหน้าเข้าไปใกล้กรุงมอสโกเต็มๆ สตาลินต้องการรู้ให้ได้ว่าญี่ปุ่นจะฉวยโอกาสบุกไซบีเรียจากทางตะวันออกหรือไม่ ถ้าญี่ปุ่นบุกพร้อมกันโซเวียตก็ต้องรบสองด้าน ซึ่งนั่นหมายความว่าจบเกม ซอเกใช้ connection ทั้งหมดที่มีทั้งความสัมพันธ์กับทูตออสและแหล่งข่าวในรัฐบาลญี่ปุ่น จนได้ข้อมูลยืนยัน 100% ว่าญี่ปุ่นจะไม่บุกสหภาพโซเวียต แต่จะมุ่งเป้าไปที่การโจมตีในแปซิฟิกใต้แทน ซึ่งต่อมาก็คือการโจมตีเพิร์ลฮาร์เบอร์นั่นแหละครับ ซอเกคงส่งโทรเลขไปว่าท่านผู้นำครับซามูไรไม่มาย้ายทหารได้เลยปลอหาวอดก้าดีๆรอผมด้วย สตาลินคงแบบข่าวนี้เชื่อได้หรือวะ สตาลินเชื่อข่าวนี้ในที่สุด และสั่งย้ายกองทัพจากไซบีเรีย ซึ่งเป็นกองทัพที่ฝึกมาอย่างดีและคุ้นเคยกับสภาพอากาศอันหนาวเหน็บมาป้องกันกรุงมอสโก กองทัพโซเวียตที่เสริมกำลังมาใหม่นี้ สามารถสวนกลับกองทัพนาซีที่กำลังอ่อนล้าและแข็งตายอยู่หน้ากรุงมอสโกได้สำเร็จ และนี่คือการพลิกสถานการณ์สำคัญในยุทธการมอสโกและเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญของสงครามโลกครั้งที่ 2 ในแนวรบด้านตะวันออกเลยทีเดียว แต่ในชีวิตสายลับก็ไม่ได้สวยหรูเสมอไปนะครับ ความผิดพลาดเล็กๆน้อยๆจากเครือข่ายของซอเกทำให้ตำรวจลับญี่ปุ่นหรือเคมเปไตเริ่มสงสัยและตามแกะรอยในที่สุด ซอเกและทีมถูกจับกุมในเดือนตุลาคมปีค.ศ. 1941 สิ่งที่น่าสงสัยกว่านั้นคือสหภาพโซเวียตปฏิเสธว่าซอเกไม่ได้เป็นสายลับของตัวเอง อ้าวทิ้งกันซะอย่างนั้น ญี่ปุ่นพยายามเสนอแลกตัวซอเกกับสายลับของตัวเองแต่โซเวียตก็ยังคงปฏิเสธ เหมือนส่งไปทำงานเสี่ยงตายพอโดนจับแล้วบริษัทบอกไม่มีพนักงานชื่อนี้นะครับ แล้วก็วางสายไปเลยโคตรเจ็บ สุดท้ายแล้วริชาร์ด ซอเกก็ถูกประหารชีวิตด้วยการแขวนคอในวันที่ 7 พฤศจิกายน ปีค.ศ. 1944 ที่ญี่ปุ่นอย่างโดดเดี่ยวและเดียวดายและนี่คือเรื่องราวของริชาร์ด ซอเกสายลับผู้ยิ่งใหญ่ที่ชีวิตเต็มไปด้วยความซับซ้อนและความเสี่ยงและความเสียสละข้อมูลที่เขาส่งไปช่วยชีวิตคนนับล้านและเปลี่ยนผลของสงครามโลกครั้งที่ 2 ได้อย่างแท้จริงแต่เรื่องราวของเขามันไม่ได้จบลงแค่นี้นะครับสหภาพโซเวียตเพิ่งจะมายอมรับและมอบตำแหน่งวีรบุรุษแห่งสหภาพโซเวียตให้กับเขาในปีค.ศ. 1964 หรือ 20 ปีหลังจากการเสียสละของเขาช้าไปไหมครับพี่ก็เหมือนกับบางคนนะครับที่ถูกรู้ว่ารักก็ตอนที่เขาจากไปนั่นแหละครับแต่ซอเกแกก็คงไม่แคร์แล้วล่ะมั้งครับริชาร์ด ซอเกคือตัวอย่างที่ชัดเจนว่าสายลับที่แท้ทรูนั้นไม่ได้มีความสามารถในการต่อสู้หรือใช้เทคโนโลยีล้ำๆเท่านั้นแต่คือความสามารถในการเข้าถึงข้อมูลและสร้างความสัมพันธ์และการตัดสินใจภายใต้แรงกดดันมหาศาลนะครับและใครมีเรื่องราวสายลับคนไหนที่คิดว่าเจ๋งกว่านี้หรือมีเรื่องราวประวัติศาสตร์ที่อยากให้เราเล่าในสไตล์แบบนี้ก็คอมเมนต์มาได้เลยนะครับและอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณครับ